ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cars ที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ล่าสุดพร้อมข้อมูลเชิงลึกและความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 รถ SUV อเนกประสงค์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อตอบโจทย์ทุกการเดินทางด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่แข็งแกร่ง โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่เพิ่มความหรูหราและความโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความปราดเปรียวแต่ยังคงความแข็งแกร่งเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีใหม่และล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้ ขุมพลังของ ฟอร์จูนเนอร์ 2026 มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นสำหรับผู้ที่มองหาความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรุ่นไฮบริดใหม่ช่วยให้การขับขี่ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ปรับปรุงใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนและการขับขี่บนทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือเส้นทางทุรกันดาร ภายในห้องโดยสารของ ฟอร์จูนเนอร์ 2026 ได้รับการออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้นวัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ในการตกแต่งเพื่อสร้างบรรยากาศระดับพรีเมียมเบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศช่วยเพิ่มความสบายสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto และยังมาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ด้านความปลอดภัย ฟอร์จูนเนอร์ 2026 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยยอควบคุมให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคันช่วยให้การขับขี่และการจอดรถเป็นไปอย่างมั่นใจระบบเบรกอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับการปกป้องสูงสุด สมรรถนะการขับขี่ของ ฟอร์จูนเนอร์ 2026 ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้ดีขึ้นระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้นแม้ต้องเผชิญกับสภาพถนนที่ขรุขระโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ช่วยให้สามารถเลือกสมรรถนะที่เหมาะสมกับสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะช่วยให้ ฟอร์จูนเนอร์ 2026 พร้อมลุยทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์ของผู้ใช้เบาะที่นั่งแถว 2 และแถว 3 สามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดายเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสมพอร์ตชาร์จ USB หลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์โตโยต้ามีตัวเลือกการปรับแต่งมากมายเช่นแพ็กเกจตกแต่งสปอร์ตอุปกรณ์เสริมออฟโรดและชุดแต่งภายในที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา ฟอร์จูนเนอร์ 2026 จึงเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 เป็นรถ SUV ที่ลงตัวทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยไม่ว่าคุณจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางผจญภัยรถคันนี้พร้อมตอบสนองทุกความต้องการอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ฉันได้อัปเดตเนื้อหาให้เป็นข้อมูลของ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 เรียบร้อยแล้ว แจ้